สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่เจ็ด จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดสองเจ็ด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาท โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน อสังหาริมทรัพย์ ขนส่ง ค้าปลีก แล้วก็กลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็ไม่มีกลุ่มใดที่มีแรงขายอย่างมีนัยสำคัญ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของปตท.สผ.ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ปตท.บวกขึ้นมา สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนจากราคาน้ำมันที่ยังอยู่ในระดับสูง ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนผลประกอบการโดยเฉพาะในครึ่งปีหลังให้ออกมาเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ เอส พี อาร์ ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บี ซี พี บวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ท็อป บวกขึ้นมา สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของโรงกลั่นนั้นจะมีการหารือกันในส่วนของข้อสรุปที่ส่งเงินเข้าภาครัฐในวันพรุ่งนี้ ทางด้านของ ไอ ที ดี ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที อาร์ ซี บวกขึ้นมาถึง ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประเด็นหนุนมาจากการที่ครม.นั้นเห็นชอบให้มีการเดินหน้าในส่วนของเหมืองแร่โปแตชในจังหวัดอุดรธานี ทางด้านของกันกุล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทางผู้บริหารนั้นมีการซื้อหุ้นเพิ่มเติมกันขึ้นมา อีกทั้งในส่วนของธุรกิจโรงไฟฟ้า แล้วก็ธุรกิจกัญชานั้น คาดว่าน่าจะช่วยหนุนผลประกอบการในปีนี้ให้เติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ เอ เอ วี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นประเด็นหนุนมาจากการเปิดรับนักท่องเที่ยวเพิ่มเติม หลังจากที่จะมีการยกเลิกทางด้านของ Thailand Pass ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ทางด้านของสุธา ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมาได้ หกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเก็งกำไรในส่วนของผลประกอบการไตรมาสสองปีหกห้า ที่คาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายในส่วนของเคมีภัณฑ์ที่เติบโตกันขึ้นมาแรง ทางด้านของ ที เอส อาร์ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมมือกับทางด้านของสบายเทคโนโลยีในการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้มากขึ้น ทางด้านของ เอ จี อี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่ได้มีรายชื่อในการเข้าคำนวณดัชนี เอส เอส ในรอบครึ่งปีหลังของปีนี้ ขณะที่ธุรกิจจำหน่ายถ่านหินก็ยังเติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วนทางด้านของธุรกิจบริการโลจิสติกส์ครบวงจรนั้นก็ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ เคคา วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่ จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจรถเช่าที่ดีขึ้นจากการเพิ่มในส่วนของค่าเช่าขึ้นมา ขณะที่ราคาขายรถที่ครบอายุสัญญาก็ฟื้นตัวได้ดีกันขึ้นมาเช่นกัน ทางด้านของ JASIF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาที่มีการ rebound กันขึ้นมานั้น ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นราคาปรับตัวลงมาแรงมาก ส่วนทางด้านของ Nova วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ราคานั้นเป็นการ rebound ทางเทคนิค หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เจ เค เอ็น ราคาหุ้นนั้นติดลบไป สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทางด้านของหุ้นลูกเพิ่มทุนกว่า สี่จุดห้าสาม ล้านหุ้นนั้นเข้าซื้อขายในวันนี้เป็นวันแรก ทางด้านของ ที เค ที ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่มีการเก็งกำไรงบไตรมาสสองปีหกห้านี้ คาดว่าจะเติบโตได้แรง แล้วก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นยังระบุว่าจะมีการเตรียมล้างขาดทุนสะสม ซึ่งจะทำให้กลับมาจ่ายเงินปันผลกันได้มากขึ้น ซึ่งช่วงก่อนหน้าราคาหุ้น ที เค ที เองก็มีการปรับตัวขึ้นมาเก็งกำไรในส่วนของประเด็นนี้กันไปบ้างแล้ว ทางด้านของ ซี พี แอล ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ รามติดลบไป สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีสติดลบไป สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้ที่มีการปรับตัวลดลงมา ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไร หลังจากช่วงก่อนหน้านั้น ราคามีการปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างมาก ซึ่งเมื่อลองเช็คข่าวในแต่ละหุ้นก็ยังไม่ได้มีข่าวใดที่เป็นประเด็นลบอย่างมีนัยสำคัญ ก็จึงชื่อว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ